เสื้อผ้ามีเป็นตู้ เงินก็มีมากมาย มีรถมีทุกอย่างสารพัดอย่าง เรามีเยอะ กว่าคนเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วหลายเท่าตัวมาก แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ วันนี้ทำไมเรารู้สึกขาดแคลน วันนี้เราทำไมรู้สึกว่า ยากจน เรารู้สึกว่าไม่พอ เรารู้สึก ชีวิตไม่มีความสุข ไม่ได้หัวเราะไม่ได้สนุกสนาน ไม่ได้เพลิดเพลินกับการกินข้าวร่วมกันเยอะๆอีกแล้ว ทุกคนอยู่ในภาวะของความเครียดความกลุ้ม ทำงานมาก อะไรทำให้เรารู้สึกอย่างนี้ อะไรทำให้เราเป็นแบบนี้ วันนี้ เรากลายเป็นคนที่ รู้สึกว่างเปล่า ท่ามกลางสิ่งของเต็มไปหมดเลย เรารู้สึกว่างเปล่าได้ยังไงในเมื่อเรามีของจนไม่มีที่จะเก็บ บ้านบางหลังเนี่ยไม่มีที่ที่จะเดินได้เลยของเต็มไปหมดทั้งบ้านเลย แต่เรากลับรู้สึก ว่างเปล่า จนเราต้องทำงานมากขึ้นเครียดมากขึ้นกลุ้มมากขึ้น อะไรทำให้เราคิดแบบนี้ เรา ขาดแคลนจริงเหรอเราว่างเปล่าจริงเหรอ นี่คือสิ่งที่ ผมคิดว่า คนรุ่นเราต้องกลับมาคิดทบทวนว่า เราต้องการสิ่งต่างๆอีกเท่าไหร่จึงจะพอ จึงจะทำให้เรา มีความสุข มีความพอ พอใจ และก็ได้พักผ่อน ได้อยู่กับครอบครัว นี่คือ สิ่งที่ผมคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะต้องกลับมาคิดทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะเดินหน้าหาสิ่งของต่อไปมากองไว้ในชีวิตเรากองไว้ในบ้านเรา หลายคน มีเงินเป็นร้อยล้าน หลายร้อยล้านครับ แต่เขากลับรู้สึกขาดแคลนรู้สึกว่างเปล่าอยู่ หลายคนมีบ้านหลายหลัง มีรถมีเรือมีอะไรทุกอย่างแต่เขายังรู้สึกด้อย รู้สึกขาดแคลนอยู่ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ รู้สึกนอนไม่หลับ ผมรู้สึกว่า เราไม่น่าจะปล่อยให้ชีวิตของเรา เผชิญกับความทุกข์แบบนี้อีกต่อไป ถ้าเรากลับมาใคร่ครวญ ทบทวน คิดให้ดีว่า สิ่งที่เรามีอยู่วันนี้เกินความต้องการไหม เกินความจำเป็นไหม
สวัสดีครับ จิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ เดินหล่อจิตศาสตร์ไครโดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับคลิปที่จบไปเมื่อกี้นะครับ เป็นการพูดของคุณโจรจันไดครับ เขาบอกว่าชีวิตนะครับไม่มีความสุข เรามีเงินทองมีข้าวของมีสิ่งต่างๆมากมาย แต่ทำไมเราไม่มีความสุข มนุษย์ไม่มีความสุข คุณเคยถามไหมครับ ว่าทำไมชีวิตถึงไม่มีความสุข ตอนสุดท้ายนะครับ คุณโจจันไดบอกว่าเราก็ต้องกลับมาคิด ว่าเราต้องมีเท่าไหร่ถึงจะพอถึงจะมีความสุข คุณครับ คุณโจรจันไดเป็นมนุษย์ครับ ไม่ได้เป็นจิตวิญญาณครับ เขาเลยไม่รู้ว่าทำไมชีวิตนี้ถึงไม่มีความสุข ผมนะครับจอมาจิตวิญญาณจะนำความรู้จิตวิญญาณมาบอกคุณว่าทำไมชีวิตคุณถึงไม่มีความสุข มีบ้านมีรถมีสิ่งต่างๆครบ ครันมากมาย แต่ชีวิตไม่มีความสุข เพราะอะไรคำตอบคือ เพราะเรามีชีวิตอีโก้ เพราะเรามีชีวิตไปตามโลกภายนอก ไปตามการควบคุมและโปรแกรมให้เรามีชีวิตของอีโก้ อีโก้มันไม่ใช่ตัวเราครับ ไม่ว่าเราจะมีเงินมีทอง มีสิ่งต่างๆครบครันมากมาย แต่มันไม่ใช่ชีวิตของเรา มันเป็นชีวิตของอีโก้ อีโก้มันคือวิญญาณชั่ว ของโลกนี้ที่มันไม่มีชีไม่มีชีวิต แล้วมันเข้ามามีชีวิตในเราผ่านความคิด ของเรา ความคิดของชื่อความเชื่อของเราครับ สร้างให้เกิดตัวตนอีโก้ คือวิญญาณชั่วที่มันไม่มีชีวิตมันจะเข้ามามีชีวิตในเราผ่านการมีชีวิตด้วยความคิดของเรา อะไรที่เราคิดเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้เราอยากได้นั่นเราอยากได้นี่ สิ่งที่เราคิดนะครับไม่ใช่ชีวิตของเรา ความคิดสร้างให้เกิดตัวตนอีโก้ สิ่งที่เราคิดนะครับเราคิดไปตามอีโก้ เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตไปด้วยความคิดน่ะเรามีชีวิตของอีโก้ อีโก้มันคือเปลือกนอกมันคือโลกภายนอกมันคือความคิด แต่เราเนี่ยครับ คือภายในคือจิตวิญญาณภายในคือความรู้สึกและอารมณ์ การที่เรามีชีวิตไปตามความคิดนะครับเราจะมีชีวิตของอีโก้เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราขวนขวายหาความสุข ที่เราคิดว่าเราจะมีความสุขนั้นนะ มันเป็นความสุขของอีโก้ ซึ่งเราจะรู้สึกว่างเปล่าเราจะรู้สึกแห้งเหือด เราจะรู้สึก เหมือนไม่ได้มีชีวิต ก็เพราะว่ามันไม่ใช่ชีวิตของเรามันเป็นชีวิตของอีโก้มันเป็นชีวิตแค่เปลือกอีโก้นะครับไม่ใช่ชีวิตที่แท้จริงของคุณครับชีวิตที่แท้จริงของคุณคือจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ผมจะให้ในวันนี้คือทำไมมนุษย์นะครับไม่มีความสุขก็เพราะว่ามนุษย์มีชีวิตอีโก้ไงครับอีโก้มันไม่ใช่จิตวิญญาณอีโก้มันคือภายนอกจิตวิญญาณคือภายใน อีโก้มันคือความคิด ในโลกภายนอกจิตวิญญาณมันคือความรู้สึกและอารมณ์ในโลกภายในการมีชีวิตของเรานะครับเราจะต้องมีชีวิตด้วยความรู้สึกและอารมณ์ ทำตามความรู้สึกอารมณ์เราถึงจะเรียกว่ามีชีวิตของเรา พอเรามีชีวิตของเราได้ เราก็จะมีชีวิตจิตวิญญาณซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริงของเราและเราก็จะมีความสุข สาเหตุที่คนส่วนใหญ่หรือมนุษย์ส่วนใหญ่เขาไม่มีความสุขก็เพราะว่ามีชีวิตของอีโก้โดยที่มนุษย์ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้มีชีวิตของตนเองเขามีชีวิตของอีโก้คนเขาไม่รู้เพราะว่าเขาไม่มีความรู้จิตวิญญาณครับคุณครับผมจะบอกอย่างนี้ชีวิตของคุณนะครับถูกโปรแกรมให้คิดแต่ความคิดไม่ใช่ความคิดของคุณมันเป็นความคิดของอีโก้ ที่ควบคุมคุณอีโก้มันจะเข้ามามีชีวิตแทนคุณสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเป็นอย่างนั้นคุณเป็นอย่างนี้คุณไขว่คว้าหาสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อให้ได้มาครับ มันเกิดจากอีโก้ มันเกิดจากการโปรแกรมควบคุมชีวิตให้คุณมีชีวิตไปตามมัน เพราะคุณ หลงในชีวิตไปตามมันปุ๊บคุณก็ถูกขับเคลื่อนชีวิตโดยมันคือขับเคลื่อนด้วยความคิดที่ควบคุมชีวิตของคุณ คุณก็เลยไขว่คว้าหาสิ่งที่อีโก้มันต้องการซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่จิตวิญญาณคุณต้องการ พอเวลาคุณทำตามอีโก้คุณก็มีชีวิตของอีโก้อีโก้มันก็มีความสุขอีโก้มันไม่ใช่คุณครับมันเป็นวิญญาณชั่วที่มีชีวิต แทนคุณชีวิตของคุณคือจิตวิญญาณทีนี้คุณจะมีชีวิตจิตวิญญาณได้คุณต้องฆ่าอีโก้ก่อน ก่อนอื่นเลยคุณคุณต้องรู้จักและเข้าใจอีโก้ของคุณก่อนแล้วก็ฆ่าอีโก้ของคุณแล้วก็กลับเข้าหาชีวิตที่แท้จริงคือชีวิตจิตวิญญาณของคุณคือการมีชีวิตด้วยความรู้สึกและอารมณ์คุณครับเออถ้าคุณทำอะไรตามความคิดนะครับ คุณคุณถูกบังคับควบคุมให้ทำ คุณถูกโปรแกรมหรือคุณถูกสะกดจิตให้ทำตามความคิดเพื่อให้คุณมีชีวิตของอีโก้สิ่งที่คุณคิดคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ที่คุณคิดว่าเป็นความคิดของคุณนะครับมันไม่ใช่ความคิดคุณครับมันเป็นความคิดของอีโก้ที่ควบคุมคุณเพื่อให้คุณมีชีวิตของมัน คุณถึงไม่มีความสุขไงเพราะอีโก้มันมีความสุขแทนคุณอีโก้ไม่ใช่ชีวิตที่แท้จริงของคุณชีวิตคุณคือจิตวิญญาณคือความรู้สึกและอารมณ์คุณต้องมีชีวิตด้วยความรู้สึกอารมณ์ แต่มนุษย์ไม่รู้ครับมนุษย์มันโง่ อย่างคุณโจรจันไดเนี่ยก็ไม่รู้ก็ตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่เราถึงจะพอทันทีอย่างนั้นอย่างนี้มันพอไม่ได้ครับ เพราะว่าวิญญาณชั่วหรืออีโก้มันอยู่กับเรามันจะต้องการนั่นอย่างนี้มันจะขับเคลื่อนเราผ่านความคิด โอ้ถ้าใครไม่มีความรู้จิตวิญญาณจะไม่รู้เลยว่าชีวิตเรานะครับไม่ใช่ความคิดชีวิตเราคือความรู้สึกเราจะต้องทำตามความรู้สึกและอารมณ์ของเราเท่านั้นเราถึงจะมีความสุขมีความสุขเพราะอะไรเพราะเราได้เอาจิตวิญญาณเราออกมามีชีวิต แต่ตอนนี้เราไม่มีความสุขก็เพราะว่าเราเอาอีโก้มามีชีวิตแทนจิตวิญญาณของเรา นี่แหละครับเป็น เออสาเหตุที่ผมจะบอกคุณว่าทำไมเราถึงไม่มีความสุข ก็เพราะว่าเรามีชีวิตอีโก้ คุณต้องมีชีวิตจิตวิญญาณเท่านั้นถึงคุณถึงจะได้มีความสุขแต่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ครับเพราะว่าไม่มีความรู้ของชีวิตไม่รู้ว่าชีวิตคือจิตวิญญาณ ไม่รู้ว่าเราคือวิญญาณคือความรู้สึกและอารมณ์ ไม่รู้ว่าเราไม่ใช่อีโก้เราก็เลยมีชีวิต ไหลไปตามอีโก้ ไปตามโลกภายนอกซึ่งมันไม่ใช่ชีวิตของเราเราก็เลยไม่มีความสุขคุณครับคุณจะต้องมีความรู้จิตวิญญาณครับ แล้วคุณถึงจะรู้ว่าชีวิตที่แท้จริงของคุณเป็นยังไงชีวิตของคุณนะครับคือความรู้สึกและอารมณ์คือจิตวิญญาณไม่ใช่อีโก้ไม่ใช่ความคิดครับ เพราะฉะนั้นผมจะสรุปวันนี้ครับสิ่งที่มนุษย์ไม่มีความสุขในชีวิตก็เพราะมนุษย์มีชีวิตอีโก้ครับมนุษย์ต้องมีชีวิตจิตวิญญาณครับจะต้องมีความรู้จิตวิญญาณในชีวิต ถึงจะมีความสุขในชีวิตครับโอเคครับผมฝากไว้ที่นี้นะครับเป็นเรื่องของการตอบคำถามที่มีอยู่ว่าทำไมชีวิตมนุษย์นะครับไม่มีความสุขมีแต่ทุกข์ครับโอเคครับยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมได้ครับผมไม่ได้ทำงานประจำครับผมให้ความรู้จิตวิญญาณกับคุณเต็มเวลาบริจาคผมได้ได้ที่ เบอร์พร้อมเพย์ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ โอเคครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ